วันนี้ตื่นเช้าไปเรียนค่ะ วันนี้เรียนเก้าครึ่งใช่ปะก็ตื่นเจ็ดโมงครึ่งมากินข้าวทุกคนขอบ่นหน่อยแบบว่าสองวันนี้ข้าวเช้าที่หอไม่ไม่แบบไม่ถูกปาก คือแบบเมื่อวานใช่ไหมคะ เป็นน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ซึ่งเป็นน้ำเต้าหู้ที่แบบ จืดชืดอะทุกคนแบบมันหวานแต่เข้าใจ feel ไหมแบบมันจางเหมือนกับ นมเออเหมือนน้ำเต้าหู้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกแปดสิบเป็นน้ำเปล่า <laughs> มันจางมันจืดแต่แบบมันจะมันหวานไม่รู้มันจะอธิบายไงคือรสชาติมันหวานนะคะแต่ว่ามันจางอ่ะทุกคนเออช่วงนี้เนี่ยน่าระบายอ่ะหยิบหยิบสีก่อนนะคะแล้วก็กระดาษนะแล้วก็เดี๋ยวจะระบายนะ แล้วก็ ปาท่องโก๋ก็แบบ แห้งๆเหี่ยวๆอ่ะทุกคนไม่อร่อยเลยมันทำให้แบบจะไปเรียนด้วยความสดใสก็แบบเออเจอข้าวเช้าแล้วพอมาวันนี้เป็นแซนด์วิชเป็นแซนด์วิชที่สุดแสนจะหวานมากแบบมายองเนสหวานมากแล้วคือแบบกินแล้วก็เลี่ยนนะทุกคนด้วยหน้าคือกินด้วยความผะอืดผะอมจะไม่กินก็ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรกินก็ต้องกินใช่ไหมตื่นมาตอนเช้าหน้าต้องกินข้าวไม่งั้นแบบท้องแบบ ท้องจะว่างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ บ่นนะคะบ่นให้ฟัง <laughs> นีน่าเป็นแฟนกันนะ ต้องขออนุญาตแม่ก่อนนะคะพอดีว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึง <laughs> ไปกินที่มอสิไม่ทุกคนคือหน้าต้องตื่นเช้ามาเพื่อกินข้าวเลย แบบว่าตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันแล้วลงไปกินข้าวแล้วก็ค่อยตื่นมาแล้วแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า คือต้องตื่นมาแล้วกินข้าวเลยอะทุกคนแบบคือถ้าตื่นมาแล้วท้องว่างมันจะแสบท้องคือแบบแบบถ้าไปหากินที่มอก็คือไม่ได้มันไม่ทันใจอะค่ะกว่าจะแต่งหน้าแต่งตัวกว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะออกกว่าจะโอ้ ต้องตื่นมาแล้วกินเลยอะ <laughs> ช่วงนี้เรียนหนักไหมคะช่วงนี้อ๋อช่วงนี้ก็เรียน ปกติอะค่ะแต่ว่าก็คือจะมีต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องทำงานช่วงนี้จะงานเยอะเพราะว่า เป็นงานแบบงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยงานเข้ามาเยอะมากใช่ ทำไมมองใกล้ๆเหมือนคิ้วต่อกันนะนี่ไงก็มีหน้าหมา หน้าหมามันบังอยู่ นีน่ามาทรงนี้เหมือนเป็นนีน่าคนละคนเลยยังไม่ชินถ้าชินเลยสิคะแปลกเพราะว่าเราเปลี่ยนทรงผมใช่ไหมล่ะคุณยังไม่ชินกับ อืมน้องนานี่อะค่ะน้องนานี่ก็มาแบบมาบ่อยนะ <laughs> บ่อยหรือเปล่า บ่อยจริงหรือเปล่าทรงหน้ามาที่ไหนทรงหน้ารักจังค่ะอืมเขินจังเลยค่ะ <laughs> อยากเห็นสันกรามจังตอนนี้ไม่มีสันกรามค่ะตอนนี้มีแต่เหนียว <laughs> นี่น่าอู้กำพะเยาจิมอู้จะได้อย่าบอกหูอ่ะอองออมันคือสมองหมูมันก็ ก็บอกหูว่าสมองคนนะฮะเปิ้ลฮองว่าจะได้ <laughs> อองออ ปี้ไปนอนก่อนเนอะพรุ่งนี้อากาศเช้า เจ้าฝันดีเนอะ ไปนอนแล้วบอกฝันดีหน่อยอ๋อฝันดีเนอะทุกคนตี้จะไปนอนขอให้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์เนอะ ไว้มาปะกันใหม่